สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวกระเป๋า ยี่ห้อ atreasurebox นะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้จักยี่ห้อนี้ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่ากระเป๋านี้ขายเฉพาะใน IG เท่านั้นนะ ไม่มีหน้าร้าน แล้วก็คนที่นิยมฮิตกระเป๋าแบบนี้ก็มีพวกวัยรุ่นนะคะ แล้วก็พวกที่เป็นสาย cafe hopping ที่ชอบไปถ่ายรูปตามคาเฟ่แล้วก็ หิ้วกระเป๋าอันนี้ไปถ่ายรูปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นกันเยอะแยะตาม รูปที่มีนางแบบสวยๆ แล้วก็มีชุดสวยๆ อย่างเช่นชุดจาก lookbook แล้วก็จะหิ้วกระเป๋า atreasurebox นะคะ ก็คือกระเป๋าอันนี้นะ ถ้าอยากได้เขาจะขายเฉพาะวันที่เขากำหนดเท่านั้น แล้วก็รีบจอง แล้วก็รีบโอนเงินถึงจะได้ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เพิ่งขายไปแล้วก็จองหมดภายใน ประมาณ 3 นาทีนะ ก็จะมาดูนะว่ารุ่นที่ซื้อมาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เห็นไหม กล่องเขาก็น่ารักนะ มีกระดาษ รุ่นที่ซื้อเรียกว่า layerbox นะคะ เป็นสี ivory สำหรับล็อตนี้เขาจะขายแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะ ส่วนใครที่อยากได้สีอื่นหรือว่ารุ่นอื่นก็ต้องรอเขาวางขาย ต่อไป นะคะ ได้มาเป็นถุงอย่างนี้ แล้วก็แกะ มีถุงผ้าเอาไว้เก็บ นะ แล้วก็กระเป๋าจะถูกห่อมานะ layerbox ก็คือมี layer อันนี้นะ จะไม่เหมือนรุ่นเดิมก็คือ Party Box ที่ไม่มีช่องๆตรงนี้ กระเป๋านี้นะคะก็ไซส์ประมาณนี้นะคะ ใหญ่กว่า Party Box นิดหน่อย แล้วก็ไม่เหมาะกับคนที่มีของเยอะนะคะ อันนี้ข้างหน้าก็จะเป็นลายแบบนี้ นะมีพลาสติกหุ้ม เปิดออกมา มีสายกระเป๋าให้ มีสายเล็กแล้วก็สายยาวนะ เดี๋ยวเราลองประกอบกันดูก่อน ต้องห่วงอันนี้เขามีพลาสติกหุ้มมา สายยาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สายสั้นก็แกะออกมาตรงนี้เนาะ แล้วก็ คล้องไปตรงนี้ น่าจะใช่นะ ถ้าผิดก็ขออภัย แล้วก็ติด นี่อีกข้างหนึ่ง น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ สะพายได้2แบบนะ หลังจากที่เราประกอบกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่ากระเป๋าใบเล็กๆนี้นะคะ จะใส่อะไรได้บ้างนะ ก็คือเปิดดูนะคะ ก็จะมี3ช่อง มีช่องหลัง ช่องกลางที่จะอยู่ใหญ่หน่อย แล้วก็ช่องข้างหน้าที่มี ช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ เราจะมาดูว่าถ้าเพื่อนคนไหนมีกระเป๋าใบ ใหญ่นะคะ กระเป๋าสตางค์เช่นแบบนี้นะ ใส่ไม่ได้นะคะ เปลี่ยน ซื้อกระเป๋าแล้วก็ต้องซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่ด้วยนะ กระเป๋ากลางนะคะ กลางกลาง พอดีมาก พอดีเกินไป อาจจะใส่อย่างอื่นไม่ได้อีกเลย ลองที่กระเป๋าเล็ก แบบนี้ กระเป๋าเล็กก็ยังดีกว่า เพราะว่าสามารถใส่อย่างอื่นได้อีกนะ แล้วก็สมมุติว่าเรามีโทรศัพท์มือถือ สมมุติว่าอันนี้เป็นไซส์มือถือเรา ใส่ช่อง หลังสุด ได้นะคะ ก็น่าจะเหมาะกับพวก iPhone หรือว่า Samsung ที่ไซส์ปกติ ไซส์ใหญ่ก็น่าจะได้นะ ที่เยอะอยู่นะ แล้วก็ต่อไปถ้าเรามี ลิปสติกนะคะ สมมติว่าเราอยากจะใช้ลิปสติก ไม่รู้จะเลือกอันไหนดีเนี่ย ไม่ได้ต้องเลือกมาอย่างหนึ่งนะ ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นลิปสติกไซส์ยาว ก็จะเปลืองที่นะ ลองไซส์เล็กๆนะ ทีนี้เราก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ ใส่เข้าไป แล้วก็มี สมมติมีอันนี้เป็นกุญแจรถ ใส่เข้าไป กุญแจบ้าน ใส่เข้าไป อยากจะพกกระดาษ คิดว่าใส่ไม่ได้นะ อ่ะ ปากกา ใส่รวมกันกับมือถือ แล้วก็สมมุติว่าถ้ามีหูฟัง ยัดมันเข้าไปนะคะ ผ้าแมส ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เริ่มเต็มแล้วค่ะ มาลุ้นกันนะว่าจะปิดได้ไหมนะ โอเค ปิดได้นะคะ ก็จะ ตุงมากเลยนะคะ ไม่เหมาะกับคนที่มีของเยอะนะ สรุปนะคะ atreasurebox รุ่น layerbox นี้นะคะ ก็ใส่ของได้ประมาณเท่านี้นะคะ ก็การที่เราใช้กระเป๋าใบเล็กๆนะ มันก็สะดวกดี แล้วก็ช่วยให้เรารู้ว่าอะไรสำคัญสำหรับเรานะคะ เราต้องเลือกสิ่งสำคัญมาใส่ในนี้เท่านั้นนะ อะไรที่เราพลุงพลังหอบหิ้วหรือว่าอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ย ก็ใส่ในถุงผ้าไว้นะคะ อันนี้ก็เอาไว้ถ่ายรูปสวยๆ หิ้วสวยๆเนาะ โอเค วันนี้จบการรีวิวกระเป๋า atreasurebox เท่านี้นะคะ บาย